สวัสดีผู้ติดตาม YouTube Channel ของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น นะคะขณะนี้ดิฉันนะคะพาคุณผู้ชมมารับชมภาพบรรยากาศนะคะกันที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งเช้าวันนี้นะคะทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะ รับมอบนะคะเสื้อภูฟ้าสีแดงลายปีมะเส็งนะคะในการประชาสัมพันธ์งานตรุษจีนเยาวราชประจำปี 2568 ที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยเมื่อสักครู่นะทางนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะแล้วก็ได้ขึ้น ไปบนตึกไทยคู่ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ภารกิจแรกของวันนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้รับมอบนะคะในส่วนของเสื้อภูฟ้าสีแดงนะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ในส่วนของสัญลักษณ์ปีมะเส็งนะคะมอบเสื้อตรุษจีนรับมอบเสื้อตรุษจีนนะคะที่ จะมีกิจกรรมจัดขึ้นใน ช่วงที่จะใกล้ถึงงานตรุษจีนนี้นะคะ โดยในวันนี้นะคะก็มีทาง คุณปนศสิริวัฒนภักดีนะคะประธานกรรมการ จัดงานตรุษจีนเยาวราชนะคะพร้อมด้วยภริยาหม่อมหลวงตรีนุชสิริวัฒนภักดีนะคะคุณวิสิทธิ์ลิม ประนะประธานฝ่ายรับเสด็จนะคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับทางคุณสมศักดิ์ศรีสุพรวานิชนะคะคุณณัฐครุฑสูตรและคณะจัดงานนะคะเดินทางเข้ามาพบนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อมอบเสื้อตรุษจีนซึ่งมีสัญลักษณ์ปีมะเส็งจากภาพวาดฝีพระหัตถ์นะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะสยามบรมราชกุมารีเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2568 นะคะโดยขณะนี้นะคะก็เป็นภาพบริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้านะคะที่ เป็นในส่วนของคณะผู้จัดงานนะคะที่ได้มีการมาเตรียมนะคะพบกับทางนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาประมาณ อีกสักครู่นี้นะคะที่ทางนายกรัฐมนตรีจะลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้านะคะโดยคณะจัดงานจะมีโอกาสเรียนเชิญนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนะคะร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะสยามบรมราชกุมารีที่จะทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์มาทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราช ในวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 นะคะ เวลา 17 นาฬิกาที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษาถนนเยาวราชนะคะ ซึ่ง ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการย้ำชัดในการหนุนการจัดงานพร้อมเน้นย้ำเรื่องของการอำนวยการความสะดวกนะคะ และระบบการรักษาความปลอดภัยต่างๆให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการเชิญชวนประชาชนนะคะ มาร่วมรับเสด็จในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 มกราคม 2568 ค่ะ โดยในอีกสักครู่นะคะ ก็จะมีในส่วนของ การเชิดสิงโตนะคะ ที่จะมีการแสดงนะคะ ให้กับทางนายกรัฐมนตรีได้ร่วมรับชมด้วยนะคะ ในการประชาสัมพันธ์ งานตรุษจีนที่จะจัดขึ้นในปีนี้นะคะ ปี 2568 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 มกราคม 2568 ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ก็ถือเป็นภารกิจแรกของทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ได้ เดินทางมาปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ แล้วก็เป็นวาระงานแรกนะคะของวัน ที่จะรับมอบนะคะในส่วนของเสื้อ ตรุษจีนนะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์ปีมะเส็งนะคะ จากภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ส่วนในช่วงเวลา 10 นาฬิกาต่อจากนี้นะคะ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในจุดนี้นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีก็ จะเป็นประธานในการประชุมหารือนะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ที่ห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล นอกจากนี้นะคะ ในวันนี้ในช่วงเวลาประมาณ 14:30 น.นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีการเปิดนะคะ ชมเป็นพิธีการเปิดชมห้องตัวอย่าง รวมถึงการจองสิทธิ์โครงการบ้านเพื่อคนไทยที่โถงกลางประตู 1 สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภารกิจของทางนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งวันนี้นะคะ ที่จะมีการปฏิบัติภารกิจ ในช่วงวันศุกร์นี้นะคะ
มันคนเวลากัน ตอนนายกเศรษฐาเขา บ่ายเกือบเย็นแล้วอ่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็ จะมีการเปิดนะคะในส่วนของโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะที่จะมีการเปิดบ้านตัวอย่างให้ดูนะคะโดยโครงการบ้านเพื่อของคนไทยของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนะที่ประกาศก่อสร้างโครงการบนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะซึ่งมีที่ดินบนทำเลศักยภาพในการพัฒนาเชิงพาณิชย์กระจายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า 38,000 ไร่นะคะโดยบ้านเพื่อคนไทยจะเปิดให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและคนเริ่มต้นทำงานหรือ First Jobber นะคะได้มีสิทธิ์ในการซื้อเป็นบ้านหลังแรกมีงวดผ่อน 4,000 บาทต่อเดือนระยะผ่อน 30-40 ปีนะคะแต่ได้สิทธิ์อยู่อาศัย 99 ปีโดยมีธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เป็นผู้ปล่อยกู้ซื้อบ้านเพื่อคนไทยในอัตราดอกเบี้ยต่ำ 2.5% ล่าสุดก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างน้อย 2-3 เรื่องหลักนะคะก็คือได้มีมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานะคะในการอนุมัติงบกลางเพื่อให้กระทรวงคมนาคมศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการและการจัดทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA นะคะรวมทั้งใช้สำหรับจัดจ้างที่ปรึกษาทำการออกแบบบ้านโครงการนะคะเพื่อคนไทยวงเงิน 166 ล้านบาท ความคืบหน้าบ้านเพื่อคนไทยรวมถึงในด้านการกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์จองซื้อแนวนโยบายต้องการสร้างโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยของประชาชนผู้มีรายได้น้อยและปานกลางนะคะกับกลุ่ม คนวัยเริ่มทำงานหรือ First Jobber ดังนั้นจึงได้มีการวางเพดานรายได้ผู้ซื้อเบื้องต้นไว้ที่ไม่เกินเดือนละ 50,000 บาทนะคะซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับคุณสมบัติผู้ซื้อบ้านโครงการเคหะชุมชนของการเคหะแห่งชาตินะซึ่งกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ซื้อต้องมีรายได้ไม่เกิน 40,000 บาทต่อเดือน ขณะเดียวกันนะก็จากกำหนดเดิมที่เคยประกาศจะเปิดให้ชมบ้านตัวอย่างครั้งแรกในวันจันทร์ที่ 20 มกราคมนี้นะคะก็ได้มีการเลื่อนกำหนดจัดเร็วขึ้นนะคะเป็นวันศุกร์ในวันนี้นะคะ 17 มกราคมเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะคะที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เนื่องจากประธานในการเปิดตัวบ้านเพื่อคนไทยก็คือทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะที่จะต้องมีภารกิจเดินทางไปร่วมการประชุม World Economic Forum นะคะที่กรุงดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระหว่างวันที่ 20-25 มกราคมนี้นะคะ โดยเงื่อนไขของ อยู่ที่คุณสมบัติผู้ซื้อเบื้องต้นนะคะได้แก่ต้องเป็นคนไทยแล้วก็ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์บ้านมาก่อนหรือเป็นการซื้อบ้านหลังแรกนะคะแล้วก็ข้อที่3นี้สำคัญนะคะก็จะต้องไม่มีประวัติติดค้างอยู่ในเครดิตบูโรนะคะโดยทีมงานจะมีการประชาสัมพันธ์เว็บไซต์บ้านเพื่อคนไทย .com สำหรับเปิดให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขนะคะได้เข้ามาลงทะเบียนจองสิทธิ์ในวันที่ 15 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนะคะรวมทั้งจองสิทธิ์ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงบ้านตัวอย่างในโครงการนำร่องด้วยนะคะ โดย SRTA นะคะเตรียมเปิดตัวโครงการนำร่อง 4 ทำเลนะคะได้แก่ ทำเลที่ 1 นะคะย่านกม. 11 ใกล้สำนักงานใหญ่ปตท.บนเนื้อที่ 15 ไร่ ซอยวิภาวดี 11 นะคะทำเลที่ 2 บริเวณตลาดศาลาน้ำร้อนห่างจากรถไฟฟ้าสายสีทองกับสายสีส้มที่กำลังก่อสร้างนะคะ 800 เมตร บนเนื้อที่รวม 23 ไร่นะคะแล้วก็ ทำเลที่ 3 นะคะใกล้สถานีรถไฟเชียงรากและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะบนเนื้อที่ 18 ไร่นะคะทำเลที่ 4 ก็จะเป็นที่ดินเปล่าตรงข้ามสถานีรถไฟเชียงใหม่ถนนเจริญเมืองรวม 15 ไร่นะคะ และในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์นะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะณวันลงทะเบียนนะคะเป็นผู้ที่มีรายได้ณวันลงทะเบียนไม่เกิน 50,000 บาทต่อเดือนเป็นผู้ที่ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างที่อาจใช้พักอาศัยได้ทุกประเภทนะคะและไม่เคยมีสิทธิ์ไม่เคยได้สิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยด้วยค่ะ ส่วนเงื่อนไขการซื้อสิทธิ์นะคะก็ ผู้ซื้อสิทธิ์หนึ่งท่านมีสิทธิ์จองอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างได้1หน่วยต่อ1โครงการเท่านั้นนะคะ ขณะนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็กำลังลงมาจากด้านบนตึกไทยคู่ฟ้านะคะบนห้องทำงานเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของ เทศกาลตรุษจีนเยาวราชนะคะ ซึ่งในวันนี้ทางคณะทำงานนะคะคณะ กรรมการในส่วนของการจัดงานตรุษจีนเยาวราชก็ได้มีการเดินทางมานะคะที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้เพื่อที่จะ มอบในส่วนของ เสื้อสีแดงนะเสื้อตรุษจีนซึ่งมีสัญลักษณ์ปีมะเส็งจากภาพวาดฝีพระหัตถ์นะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะสยามบรมราชกุมารีที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2568 ค่ะ
แล้วลงบันไดแล้ว
ขณะนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีได้เดินลงจากบันไดด้านบนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา
ชั้นลอยแล้ว
รับชมภาพบรรยากาศนะคะในการประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จะจัดขึ้นที่เยาวราชนะคะยิ่งใหญ่ทุกปีในวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะคะที่จะมีการเปิด นี่นะคะทางนายกรัฐมนตรีได้เดินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารับชมภาพบรรยากาศนะคะ
อ้าวทำไมเดิน
อืม
เข้าไปเยอะนะครับ ครับพี่บังด้านหลังครับถอยนิดนึงครับ
ถ่ายภาพ ตอนถ่ายภาพสิงโตไปอยู่ข้างหลังสามตัวแล้ว ครับสิงโตไปอยู่ข้างหลังสามตัว
โอ้ครับสื่อรวมที่เดียวกันนะครับพี่
ช่างภาพพูดด้านหน้า
สิงโตไปอยู่ข้างหลังสามตัวข้างหลัง
เชิญฝั่งนู้นเลยครับ
สามตัวสีฟ้าด้วยสีฟ้าด้วยอยู่ข้างหน้าสองตัว
พอสิงโตอยู่นี่เอง
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่เมื่อสักครู่นะคะก็มีการเชิดสิงโตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยกสูงครับยกสูงเลย ถอยนิดนึงครับด้านหน้าถอยนิดนึงครับ ถอยนิดนึงครับขอบคุณครับ
อุ้ยแหม่มึงเข้าไปค่ะเข้าไป นี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ
สิงโตสีฟ้าสูงหน่อยสิงโตสีฟ้าสูงหน่อย
หน่อยครับอีกหน่อย
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของ เทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ที่ในวันนี้ก็ได้มีการมาประชาสัมพันธ์นะคะมีการเชิดสิงโตนะคะให้ทางนายกรัฐมนตรีได้ชมนะคะ
พร้อมไหมเอ่ย
สวัสดีผู้ติดตาม YouTube Channel ของสำนักข่าว ไอเอ็น ขณะนี้นะคะที่ฉันพาคุณผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศนะคะในส่วนของ ขอโทษค่ะการประชาสัมพันธ์นะในส่วนของเทศกาลตรุษจีนนะคะที่ในวันนี้ ในส่วนของผู้จัดงานตรุษจีนนะคะก็ได้มีการมาประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของเทศกาลตรุษจีนที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 มกราคม 2568 นะคะ ที่เยาวราช
เออเหมือนเลยว่ะพี่ สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ เชิญค่ะ เด็กนครสวรรค์
สิงโตนครสวรรค์ไปยิงไป
พี่วิม ไปชวนนายกไปเที่ยวนครสวรรค์ ไม่ไปวันที่มีงาน
เสร็จยังเสร็จยัง
แล้ว
มาถ่าย
เอาอีกพี่ อีกที เฮ้ยแรงอ่ะแรง
บอกพี่วิมไม่ต้องใส่หน้ากากเลยอะ
แรงอ่ะ
คุมโทน และขณะนี้นะทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถ่ายภาพนะคะร่วมกับทางคณะนะคะ คณะ
ไม่ตามเลยคนขวาไม่ต้องตาม
คณะการเชิดสิงโตนะคะ ที่ในวันนี้มาประชาสัมพันธ์ ในส่วนของ เทศกาลตรุษจีนนะคะ ในวันที่ 29 ที่จะถึงนี้นะคะที่จัดขึ้นที่เยาวราชนะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 และ 30 มกราคมนะในส่วนของเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี โดยในวันนี้นะคะก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของ เทศกาลตรุษจีนนะคะ
ถ่ายไม่ถ่ายติดทุกเฟรมอยู่แล้ว
พี่ปาล์มถอยหน่อย พี่ปาล์มถอยหน่อย
ไม่คณะทำงานนายกคณะทำงานนายกสามคนเนี่ยใช่เลยแต่ยิ้มอั่งเปาทุกคนเลย พี่วินพี่หนุ่ยพี่ คุณเอิงคือเหมือนเลย พี่วินก็เหมือน
เหนื่อยแล้วเหรอ
นายกเป็นคนถ่าย
ถ่ายอะไร อันไหนรูปไหน
เขาก็แซวพี่วีนเขาบอกว่า วันนี้ลุงทำถึงเหมือน วันนี้ลุงได้เหมือน
แกบอกไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้
สามคนเหมือน
อันนี้หมดช็อตของพิธีการแล้วจับไปเลย
อืม
หลังเลยครับเอ็ไม่ต้องไปดีมึงนี่เสลอชิบหายเลย สักครู่ครับสักครู่ครับ
ขณะนี้นะทางนายกรัฐมนตรีก็ร่วมทำท่านะคะ
นายกใส่เสื้อคอจีนเสื้อผ้าไทยคอจีน
นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะซึ่งในวันนี้นะทางนายกรัฐมนตรีก็ใส่ชุดผ้าไทยนะเสื้อผ้าไทยคอจีนนะคะมาร่วมในการประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของ เทศกาลตรุษจีนที่จะจัดขึ้นนะคะ ในวันที่ 29 และ 30 มกราคม 2568 ที่เยาวราชนะคะ
ยังไงก็ต้องวิ่ง
ตรุษจีน29
ไม่สัมภาษณ์
อ้าว
เชิญชวน
อ้าว
เชิญชวนให้ไปเที่ยววันที่ 29 นะคะ ก็จะมีงานตรุษจีนยิ่งใหญ่เลย
29 30
29 30
2 วันเลยครับ
ของวันที่เยาวราชค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ
เชิญท่านประธานทั้งฝ่ายเราก็เดิน
จบแล้ว
ไปค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการนะเชิญชวนประชาชนนะคะที่ให้ไปร่วมเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 มกราคมนะคะแล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยในอีกสักครู่นะคะงานของทางนายกรัฐมนตรีก็จะมีในส่วนของการประชุมนะคะเพื่อหารือนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะคะที่ห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะและในช่วง 14 นาฬิกาวันนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานนะในพิธีเปิดชมห้องตัวอย่างรวมถึงการจองสิทธิ์โครงการบ้านเพื่อคนไทยที่โถงกลางประตู 1 สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยค่ะและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดในช่วงเช้านะคะในการปฏิบัติภารกิจของทางนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube Channel ของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ได้ดิฉันณภัทร พงศ์สุภาจิรภาก็ต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ